พี่น้องไปไสหมดเนาะ เป็นตาตกใจแท้เนาะพี่น้อง ศูนย์คนว่าซั่นว่า
เป็นยังไงที่ตกใจ
พี่น้องหายไปไสความหมาย <laughs> อ่ะ เจ้าของช่อง อ่ะ คุยกับเจ้าของช่อง
เจ้าของช่องเก็บผ้า
เพราะว่า
เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
บ่าวเพชรเป็นแค่ตากล้อง
ไม่ได้ไปไสเด้อจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งสภาพพ่อเอาออกไปอีก
บ่าวเพชรเป็นแค่ตากล้องนะครับ แต่เจ้าของช่องตัวจริง
ไม่ได้ไปไสเด้อจ้า
คือนางอึ่งอ่างหน้าลายครับผม
อะไรนะ
นางอึ่งอ่างหน้าลาย
เอ้ย บอกปากบาน
บ่าวเพชรเป็นแค่ตากล้องนะครับ แต่เจ้าของช่องตัวจริง
ไม่ได้ไปไสเด้อจ้า
คือนางอึ่งอ่างหน้าลายครับผม
อะไรนะ
นางอึ่งอ่างหน้าลาย
เอ้ย บอกปากบาน
บ่าวเพชรเป็นแค่ตากล้องนะครับ แต่เจ้าของช่องตัวจริง
ไม่ได้ไปไสเด้อจ้า
คือนางอึ่งอ่างหน้าลายครับผม
อะไรนะ
นางอึ่งอ่างหน้าลาย
เอ้ย บอกปากบาน
เป็นไดพี่น้อง ด่าผ่านโลกโซเชียลเลยติล่ะ เสี่ยเพชร โอ้ย เสี่ยเฮียเพชรก็ได้ครับพี่น้อง เสี่ยเพชร โอ้ย เสี่ยเฮียเพชรก็ได้ครับพี่น้อง เสี่ยเพชร โอ้ย เสี่ยเฮียเพชรก็ได้ครับพี่น้อง เฮียเพชรก็ได้ครับพี่น้อง
ดีใจ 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 ได้แล้วนะคะ ประสบผลสำเร็จในการทำยูทูบแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือของทุกคนที่สร้างให้กับครอบครัวสาวลาวบ่าวอีสานเด้อพี่น้องค่ะ ในที่สุดเราก็ได้จนได้นะคะทุกคน ดีใจนำบ่ ดีใจนำบ่ จากอเมริกานะคะ กว่าจะเดินทางมาถึงใช้เวลาเดือนหนึ่งเลยนะคะ เลิศค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีใจนำจ้า ขอบคุณหลายๆ นะคะ วันนี้จะแกะนะคะ เพิ่งจะมาถึงตอนหัวค่ำ พ่อก็ไปอยู่กับลูกสินะคะ ประสบผลสำเร็จ ประสบผลสำเร็จ นี่แหละค่ะ ที่ทุกคนให้เงินนะคะ นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไง ยูทูบ นี่แหละค่ะ นี่ นี่ไงวะ สวยงาม นี่คือโล่เงินนะคะ คือโล่เงินของเรา เย้ เย้ เย้